คนเรานี่ มีความเป็นอยู่แตกต่างกัน แต่เท่าที่สันนิษฐานดูแล้ว คนที่ขาดปัญญานั้นมีมากมาย คนไม่มีปัญญานั่นแหละมากกว่าคนมีปัญญา ในโลกนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจึง ไม่สามารถที่จะละบาปอกุศลต่างๆได้ เป็นส่วนหลายเลยทีเดียว ผู้ที่ตั้งเจตนาละเว้นบาปกรรมได้นี่ มีปริมาณน้อยเต็มที เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ซักอดีตนิทาน มาเปรียบเทียบให้คนฟัง